นักกายภาพบำบัดไม่ได้บูลลี่นะคะ เมื่อไหร่ที่นักกายภาพบำบัดบอกว่า คุณแม่คะหรือคุณพี่คะ ควรลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเกิดปัญหานะคะ บางท่านมีปัญหาที่เอ็นฝ่าเท้านะคะ บาดเจ็บ บางท่านก็มีปัญหาที่ข้อเข่านะคะ แล้วนักกายภาพบำบัดก็ประเมินแล้วนะคะ ว่าน้ำหนัก คนไข้นะคะ เยอะเกินไป เราก็จะแนะนำคนไข้ทุกคนนะคะ ล่าสุดนะคะ ฟ้าเพิ่งเจอกับตัวนะคะ ก็ คนไข้ก็แสดงสีหน้าเหมือนนักกายภาพบำบัดบูลลี่เนาะ เอาจริงๆไม่ได้บูลลี่นะคะ ถ้าเป็นคนทั่วไปไม่ได้มาพบนักกายภาพบำบัด แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากระดูกกล้ามเนื้อบาดเจ็บ เราก็จะไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความสบายใจ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนที่น้ำหนักเยอะนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักน้อยเกินไปผอมเกินไปนะคะ เช่น เนื้อเนี่ยไม่มีกล้ามเนื้อเลย เราดูแล้วมีแต่หนังหุ้มกระดูกหรืออย่างเงี้ยนะคะ ดูว่ากล้ามเนื้อไม่แข็งแรง เราก็จะแนะนำให้ทานอาหารที่มีโปรตีนอาหารที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ นักกายภาพบำบัดไม่มีความประสงค์จะบูลลี่คนไข้นะคะ สวัสดีค่ะ